ผลบุญหนุนในจิต ไปสถิต ในวิมาน ชั้นสวรรค์ มีผลบุญรองรับ ชั่วนิรันดร์ ประสงนิกรอาลัยท่านพระพันปีแม่หลวงไทย
ยี่สิบสี่ตุลาหกแปด เปรียบเปลวแดดแผดเผาใจ แม่ของแผ่นดินไทย เสด็จไป สู่แดนสวง พระมิ่งกรุณา พระแม่ฟ้า พระพันปีหลวง วันคืนลาดับลวง แม่ทรงห่วงปวงประชา แม่ทรงเอื้ออาทร ราษฎรให้หันษา เสด็จแก้ปัญหา พระสุธาได้เลือดร้อน พระราชกรณี อย่าคิดมีเพื่อนิกร เมืองไทยให้ถาวร น พรของแม่แผ่ออกไป ปวงข้า ขอแทนคุณ พระการุณคุณยิ่งใหญ่ ถวายแม่หลวงไทย จะทำนายแต่สิ่งดี ปรองดองสมานฉันท์ ทุกทุกวันให้สุขี รู้รักสามัคคี แผ่นดินนี้สีวาลัย ปวงข้า กราบเบื้องลา อาศิรวาทน้อมดวงใจ พระผู้ เสด็จไป สู่สวรรคาลัยเถิด
ยี่สิบสี่ตุลาหกแปด เปียเปลวแดด
แผดเผาใจ แม่ของแผ่นดินไทย เสด็จไป สู่แดนสวง พระมิ่งกรุณา พระแม่ฟ้า พระพันปีหลวง วันคืนลาลับลวงแม่
ทรงห่วงปวงประชา แม่ทรงเอื้ออาทร ราษฎร ให้หันษา เสด็จแก้ปัญหา พาสุธา ใจเดือดร้อน พระราชกรณี ยาที่มี เพื่อนิกร เมืองไทยให้ถาวร พรของแม่แผ่ออกไป ปวงข้าขอแทนคุณ พระกรุณ คุณยิ่งใหญ่ ถวายแม่หลวงไทย จะทำนายแต่สิ่งดี ปองดองสมานฉันท์ ทุกทุกวัน ให้สุขี รู้รักสามัคคี แผ่นดินนี้ศรีวไลย ปวงข้ากราบเบื้องบาท อาศิรวาท น้อมดวงใจ ถ้าผู้เสด็จไป สู่สวรรคาลัยเธอ ด้วยสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า เหล่าพระสงฆ์นิกร